ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยผมนะกลับมาเจอกันอีกแล้วกับติ๋มตีนวัยรุ่นสารกระดิกเช่นเคยนะครับผมกับผมจานแดนครับหรือว่าแอดแดน ชาแนลของเรานี้คุณผู้ชมวันนี้ก็จะพาไปเกมเอ่อ Way of the Qilin นะผู้ชมเพิ่มเติมคือทุนมาน้อยตามที่ผู้ชมขอเข้ามานะอยากเห็นทุนน้อยบ้างแอดโอเคครับทุนมาวันนี้ก็ตองเก้าท่านผู้ชมที่จริงก็มาพันเดียวแหละนะก่อนที่เราจะเริ่มครับดูความสนุกสนานดูความบันเทิงไม่แนะนำไม่เล่นตามนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยววันนี้ผมอาจจะซื้อเอายาวๆนะท่านผู้ชมเออเดี๋ยวดูก่อนถ้าซื้อนี้ร้อยห้าสิบใช่ไหมร้อยห้าสิบก็ได้ประมาณเจ็ดแปดรอบคิดว่านะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวถ้าขยับไปซื้อ bet สามก็ได้ประมาณน่าจะห้ารอบโอเคมา bet สามมาแหละซื้อเอาครับวันนี้ไม่หมุนหาแล้วขี้เกียจ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นกันท่านผู้ชมว่ามันจะจ่ายแบบจัดหนักเต็มคาราเบลหรือเปล่าสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นตามนะท่านผู้ชมโอเคเศษหมุนคูณสองซื้อสองร้อยยี่สิบห้าขอแบบเบิ่มๆสักทีนะเพื่อนนะดอกแรกว่าไปท่านผู้ชมดอกสองไม่จ่ายแต่ได้รอบหมุนมาเพิ่มครับยังไงต่อเพื่อนปั๊บสิบหมุนคูณอ่าได้ตัว K เก็บตัวคูณไปครับตัว J แถวสองจะลงหรือเปล่าสิบแถวสามจะมาหรือเปล่าไม่ลงสักตัวท่านผู้ชมคูณสามแปดหมุนลายต่อไม่มีอีกแล้วทำไมมันเปิดนี่มันเกลือจังวะอีกเจ็ดหมุนท่านผู้ชมความหวังยังมีอ้าวตัว J จ่ายได้รอบหมุนเพิ่มอีกแล้วท่านผู้ชม K แถวสามมาไหม K สิบไม่ลงสักตัวท่านผู้ชมจ่ายไม่ถึงบาทเลยกูขำหนึ่งกูนั่งเล่นอะไรจุดเนี่ยถือว่าเล่นให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันครับว่าเผื่อเทคนิคทุนน้อยอะไรที่เล่นก็ก็จะประมาณนี้แหละท่านผู้ชมที่จริงมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันถ้าผมเล่นทุนแสนหนึ่งแล้วก็ซื้ออะไรเงี้ยซื้อ bet สามร้อยอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมว่าจะเลินจะเลินเธอจ่ายไม่ถึงบาทบาทบาทกับอีก ศูนย์จุดห้า สตังค์ท่านผู้ชมแม่เจ้าดอกแรกก็แดกกูยับเลยว่ะโอ้เจริญแล้วไปท่านผู้ชมไม้สองอ่ะโอ้คุณจะซื้อได้แค่สี่ไม้ป่ะเนี่ยไม้แรกก็เจ๊งเลยว่ะตัวคูณไม่มีด้วยนะท่านผู้ชมดูดิตัวคูณไม่มีมันจะกล้าจ่ายหรือเปล่าครับสักทีเฮ้เศษหมุนคูณหนึ่งไม่อยากจะลุ้นเลยท่านผู้ชมตัวคูณไม่มีครับมาดิเพื่อนขอแบบเบิ่มๆโอ้โหว่าวไปสองเปิดติดท่านผู้ชมเปิดสามแล้วว่าไงยังว่าวอยู่ครับเปิดสี่ล่ะปึ๊บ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 ตัว K เข้าเปลี่ยนเป็น A นะไม่ได้ท่านผู้ชมคูณสองปุ๊บฟับปุ๊บฟับ K จ่ายมา J ยังไงต่อเอา J ลงมาเออเอาสร้อยลงมาแถวแรกมาตัวคูณเริ่มไหลแล้วท่านผู้ชมสร้อยมาโอ้สร้อยไม่ลงครับคูณสี่กับอีกหกหมุนท่านผู้ชมปึ๊บปึ๊บปึ๊บยังว่าวอยู่ผมว่าต้องลด bet ซื้อแล้วไม่งั้นเจ๊งแน่เลยครับอ่ะในรอบหมุนเพิ่มเป็นห้าหมุนท่านผู้ชม กูได้อย่างชอบเลยเนี่ย เออ เคมา Y แถวสามก็ได้ เอาได้ถุงอยู่โอเคท่านผู้ชมปึ๊บสิบห้าอย่างน้อยก็จ่ายดีกว่าเมื่อกี้เอาเคจ่ายต่อท่านผู้ชมสิบแถวสามต้องโผล่แล้วป่ะแบบเนี้ย อ่ะได้เป็นตัว J แทนครับสวย ตัวคูณน้อยมันไหลอยู่แล้วท่านผู้ชม อุ้ยสวยงามนั่นแหละเพื่อนยี่สิบสี่สิบแถวสามมาสวยเต็มข้อล่อเต็มแข้งสามสิบสอง A แถวสอง ไม่ได้ท่านผู้ชมโอเค big win ดอกแรกของเกมแปดสิบสี่ป่ะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ อ่ะตัว J เอาเซ็กสิบจ่ายท่านผู้ชมปึ๊บสิบห้า K แถวสอง สวย ได้อยู่สามสิบเก้า มาอีกเออเอา J แถวสองได้ไหม J แถวสองสวยๆไปเลย โอ้ได้อยู่ได้เป็นสร้อยแทนนะเต็มเต็มเจ็ดสิบที่แน่เปิดนี้ไม่น่าขาดทุนนะใช่ไม่ขาดทุนแน่นอนขอ K แถวสองได้ไหม K มาโอ้โหได้เป็น A กับสิบแทนนั่นแหละได้มาอีกร้อยแปดท่านผู้ชม K แถวสองมา โอ้ไม่ไหลครับเฮ้ยเปิดนี่ไหลดีว่ะไหลไม่หยุดเลย หรือว่าเดี๋ยวจะตายแล้ว ยังได้อยู่ท่านผู้ชม คูณสิบหก โอเคไม่มีตัวจ่ายต่อครับกำไรประมาณร้อยกว่า ถือว่าไม่น่าเกลียดท่านผู้ชม เดี๋ยวลองขยับ bet เป็น bet สี่ซื้อดูครับซื้อเท่าไหร่เนี่ยสามร้อยไปให้สุดแล้วอยู่ที่คำว่าหมด ตู้นะครับผม ขอห้าตัวได้ไหมไม่กดข้ามด้วยท่านผู้ชมจัดมาแบบเต็มคาราเบลได้สี่ตัวแล้วห้าตัวต้องโผล่แล้วจังหวะนี้เอาลงมาแบบเบิ่ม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  ไม่ลงท่านผู้ชม เท่าไหร่เนี่ยขอมีตัวคูณก็พอละ ตัวคูณกูอยู่ไหน โอ้โห เจริญเจริญนะพ่อหนุ่มกิเลน ดอกแรกไม่ว่าวท่านผู้ชมแต่ตัวคูณไม่มีมันก็ขยับได้แค่นิดเดียว คูณสองคูณสามไป ไม่ไหลครับจะมาคูณสามสิบสามหมุนแต่รอบหมุนเยอะนะรอบนี้ ไม่รู้ว่าข้างในมันจะให้เพิ่มหรือเปล่าท่านผู้ชม เวลาเล่นตอนนี้อยู่ที่ประมาณสามทุ่มกว่าครับแล้วก็คลิปนี้ผมจะลงแค่ใน YouTube ช่อง แอดแดน ชาแนล ที่มี เจ็ดแปดหมื่น sub นะท่านผู้ชมใครที่เห็นที่อื่นหรือว่าอยู่ใน Facebook อะไรก็แล้วแต่นะก็คือของปลอม วานช่วยกดสแปมด้วยนะครับ คูณห้าไม่ยอมจ่ายอ่ะเก้าหมุนยังเหลืออยู่มา อาจจะเป็นแบบเมื่อกี้ก็ได้ท่านผู้ชม Q แถวสาม J แถวสอง เออได้เป็นตัว A ไป อึ๊บ J มา โอ้ไม่ลงท่านผู้ชมคูณเจ็ดครับแปดหมุน ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ K เต็มข้อล่อเต็มแข้งร้อยสามสิบสี่สิบ โอ้ได้เป็น Q แทนท่านผู้ชมแน่นๆว่ะดอกนี้ ส่งมาดีครับร้อยสามสิบสี่ท่านผู้ชม เอาดิทุนมาพันหนึ่งออกได้สักสองสามพันก็ดีแล้วท่านผู้ชม J แถวสาม ปั๊บ เอ้าสิบแถวสองไม่ลงนะท่านผู้ชม ปุ๊บปุ๊บได้ลองหมุนมาเพิ่มครับ เก้าหมุนคูณหกมันไม่ใช่เก้าหมุนในคูณเก้า หกหมุน อะไรของกู <laughs> เคเข้าท่านผู้ชมเต็มเต็มเก้ามาอีกเก้าสิบ มึงเป็นยังไงมึงจื้อวะสิบไหลต่อปะเนี่ย มีไวซ้อนกันสามโตท่านผู้ชมเต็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 มร้อยห้าสิบแปดเคสิบแถวแรกสวยนั่นแหละเต็มข้อรอบเต็มแข้งรอบหมุนกูได้เพิ่มด้วยแล้วแถวสองนั่นแหละเพื่อนเต็ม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 อีกสามร้อยเก้าสิบแม่เจ้าไส้ไหลต่ออีกแน่นแน่นอีกเจ็ดร้อยสามสิบเก้ามาอีกดิสิบกูไหลตามไหลไม่หยุดซื้อวันนี้กิเลนมันมารู้งี้น่าจะมาเบ็ดเยอะดีกว่านะ เอ้ย ว่าเอเอเอว่าเอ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  ไหลไม่หยุดว่ะ เนี่ยพอตัวคูณมันไม่มีแล้วมันไหลดีท่านผู้ชม พอตัวคูณมีปั๊บโอ้โหไหลกูแบบ เงินกูนี่ไหลเป็นน้ำเลย อีกสี่หมุนครับคูณสิบหกต้องจ่ายแหละ สักเปิด สักเปิดนี่ซื้อสามร้อยได้พันหกเลยเหรอ เฮ้ยสวยว่ะเออได้ไปอีกสามสิบแปดท่านผู้ชมเจทั้งสองสวย นั่นแหละเอาผักกาดแถวแรกได้ไหมผักกาด เออได้ไปเลขสิบเอาผักกาดมาก่อนผักกาดมา โอ้ผักกาดไม่ลงนะท่านผู้ชมได้มาหกสิบหกครับ คูณสิบเก้า หมุนสุดท้ายวืดว่าวตาเรือพีจี เรียบร้อยโอเค กำไรกำไรดีกว่ากำหมัด ซื้อสามร้อยได้พันเจ็ดว่ะ ได้ส่งท่านผู้ชมได้ส่งครับ อ่ะเดี๋ยวลองหมุนหาสักนิดสักหน่อย ปึ๊บไหลว่ะเบ็ดห้า เจไหลต่อเอ้ยอย่าว่าเถอะอย่าว่าเถอะคิวแถวสามเอาเอาคิวแถวสามมาก่อน เออนั่นแหละเอาได้ลุ้นนะท่านผู้ชมแม่เจ้าแม่เจ้าสักทีสักทีมึงลงมานั่นแหละเพื่อนเต็มข้อหน้าเต็มแข้งไม่ต้องซื้อเลยท่านผู้ชม bet ห้า free game มูลค่าสามร้อยเจ็ดสิบห้าป่ะไม่ใช่ดิ อ่ะถูกแล้ว ถูกแล้วท่านผู้ชมสามร้อยเจ็ดสิบห้า ใช่แม่เล่น bet น้อยนานลืม <laughs> ไปท่านผู้ชม ขอให้มันจ่ายเถอะ โอ้ว้าวไปได้รอบหมุนเพิ่มครับ เอ้ย เอาแบบฟุกเข้าอ่ะของฟรีมีในโลกท่านผู้ชม มาดิแล้วทำไมไม่จ่ายเลยวะเนี่ยอ่ะจ่ายแล้วเก็บตัวคูณไปคูณสาม ปุ๊บแต่ไม่มีรายจ่ายต่อท่านผู้ชม ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บว้าวอีกแล้วห้าหมุน ยังไง โอ้โห โอ้เจริญละ อะไรของมันวะ หรือหรือเป็นเพราะมันหมุนเข้าเร็วหรือเปล่าท่านผู้ชม ดูดิจ่ายโคตรถูกเลย สิบ โอ้โห เจ๊งท่านผู้ชมเปิดสุดท้ายก็เจ๊งเชื่อผม แม่งจ่ายสองบาท เจริญเจริญ กูสาหมุนเข้าเอง เดี๋ยวนะ อ่ะซื้อได้ท่านผู้ชม ซื้อได้ซื้อได้ bet ห้าซื้อได้ ทุนมาพันหนึ่งก็กำไรอยู่เก้าร้อยครับอ่ะได้แปดหมุนแปดหมุนคูณสอง ถือว่าได้ทรงอยู่ ขอแบบพะโล้ยายนงนะวันเนี้ย โอ้ดอกแรกว่าวท่านผู้ชม ดอกสองล่ะ ยังว่าวอยู่ครับดอกสามยังไง เออว่าวยาวๆไปเลยแล้วกัน นั่นแหละเออกว่าจะเข้าให้กูได้ เอ มาสิบมาสวยมาทั้งคู่เลยท่านผู้ชมเปลี่ยนเป็น J ได้ไหมของงามๆโอ้ได้เป็นสิบได้อยู่อู้เต็มแถวเลยเหรอเสียดายตัวคูณน้อยไปหน่อย J ไหลต่อท่านผู้ชมมีตัวแพงไหมอู้ไม่มีตัวแพงเลย ได้มาอีกสิบกว่าบาทครับ คิวแถวสองไม่มีโอเค big win ท่านผู้ชม หนึ่งร้อยสิบสี่ แล้วก็ไหลมาเป็นคูณเก้า รอบหมุนยังเหลืออยู่แต่ไม่รู้จะจ่ายเท่าทุนที่ซื้อไปหรือเปล่า เจเข้าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปึ้มบั้มซัมเบ้ได้มาสิบสาม แต่เคแถวสองไม่มีครับ เออได้อยู่ได้อยู่ได้ได้รอบหมุนเพิ่มด้วย เจแถวสามมา ไม่ลงท่านผู้ชมหมุนสุดท้ายเออไม่ใช่หมุนสุดท้ายได้รอบหมุนมาเพิ่ม สองหมุนขอเบิ่มเบิ่มช็อตหนึ่ง เอาแบบเต็มหน้ากระดานช็อตหนึ่ง โอ้โหไม่ลงเลย ตะลืนละ ลองขยับซื้อไปเรื่อยไหม bet หกก็ลองซื้อดูท่านผู้ชม สี่ร้อยห้าสิบ เฮ้ย เล่นทุนน้อยต้อง save หรือเปล่าเนี่ย เท่าไหร่ เหมือนเดิมเลยแล้วเนี่ย แปดหมุนคูณสอง เจริญพร ได้รอบหมุนมาเพิ่มผู้ชมแล้วก็เก็บตัวคูณไปครับคูณสามรายจ่ายต่อไม่มีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้มาเป็นแปดหมุนเหมือนรอบหมุนมาหมุนฟรีนะเมื่อกี้ ปั๊บปั๊บเออมาอีกมาได้รอบหมุนเพิ่มอีกแล้วท่านผู้ชม สิบ โอ้สิบไม่ลงเอ้าได้อยู่ได้อยู่ไม่ไม่สิบก็เออะต้องลงแล้วป่ะไม่สิบก็เอน่ะโอ้ กูเลยอย่างชอบมึงเลยป่ะ จังหวะพะโล้ยายนงไม่มีเลยเหรอวะ เออมา เจจังหวะนี้เจลงแถวสามเต็มหน้าท่านผู้ชมนั่นแหละตัวเดียวกูก็เอาปึ๊บ ร้อยเก้าสิบสี่ ไม่มีไหลต่อครับ สองร้อยสิบสี่ท่านผู้ชม คูณสิบเอ็ดกับเจ็ดหมุน ปุ๊บฟ้าปุ๊บอุ้ยรอบหมุนมาเยอะจะอุ้ยเจเต็มแถวแล้วปึ๊บลั่นมาหนึ่งร้อยสิบแปด คิวคิวสิบนั่นแหละเพื่อนมาคู่เลยว่ะ ต้องแบบนี้ดิวะ เอสิบได้อยู่ท่านผู้ชม เคเคแถวแรกเจแถวสอง โอ้ไม่ลงครับแน่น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 ซื้อสี่ร้อยตอนนี้กูไม่ขาดทุนน่ะที่แน่ คูณสิบเจ็ดกับอีกเจ็ดหมุน เปิดไหนจะเกิดก็ต้องเปิดนี้แหละท่านผู้ชม กิเลนวันนี้ส่งซื้อมาดีจัดครับ ว้าว เฮ้ยอุตส่าห์พูดดีๆนะอย่าเบ้าเยอะ เดี๋ยวมันขายหน้าเขาเนี่ยเออเอาสักนิดมาเพิ่มตัวคูณไปท่านผู้ชม ไห่น่าจะลงแถวสามนะ อันนี้ว่าวอีกสองหมุนผมว่าว่าวแน่เลยว่ะ เอาได้รอบหมุนเพิ่มอีกแล้ว รอบหมุนมาดีจังวะ อ่าสวยโอเคดีกว่าไม่จ่ายได้มาหกสิบแปดท่านผู้ชม ปึ๊บไหลดัดไหลดีรออะไรอ่ะไหลดีสามร้อยสามร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วแม่เจ้าจังหวะนี้รู้เรื่องกระเบื้องแตกเต็มหน้าลั่นไปเก้าร้อยสิบ รอบหมุนกูมาเพิ่มอีกเคกูไหลต่อคูณยี่สิบห้าแล้วคูณยี่สิบเจ็ดจังหวะนี้ไหลลงมายังไงไม่มีไหลไหลต่อท่านผู้ชมแต่เบิ่มเบิ่ม เบิ่มเบิ่ม เจอไม้สองกูเข้าไปเป็นไงล่ะพันแปดอ่ะ พันแปดคูณยี่สิบเจ็ดท่านผู้ชม กับอีกสองหมุน ระเบิดเถิดเทิงแล้วจังหวะเนี้ยสิบจ่ายต่อขอเปลี่ยนเป็นเจนะสวยๆสวยๆกูเบ็ดน้อยด้วยเนี่ย รู้งี้น่าจะเอามาสักแสนหนึ่งซัดเนาะซื้อทีละสามหมื่นสามหมื่นนะ <laughs> โอเคท่านผู้ชมกำไรซื้อสี่ร้อยกำไรอยู่พันสี่ครับ ถือว่าส่งมาดี ได้เรื่องท่านผู้ชม ถ้าเป็นอย่างนี้แปลว่าเราซื้อเบ็ดดักได้ใช่ไหม ใช่ไหมเพื่อน ตอนนี้ได้มีสามพันสี่ท่านผู้ชม หรือว่าผมจะสตาร์ทไปที่ เอ่อถ้าเมื่อกี้ซื้อ bet เจ็ดเท่าไหร่วะเดี๋ยวดูก่อน bet เจ็ดห้าร้อยกว่า มันมันต้องประมาณ bet หก bet หก bet เดิมแหละสี่ร้อยห้าสิบโอเคสตาร์ทสามพันไม้นี้วัดดวง ขอให้มันระเบิดเถิกเทิงมา เอาไหมหนูสี่ตัวเอาห้าตัวมาเอาหกตัวมา ยาวๆ ห้าตัวสวยเอาหกตัวมาไอ้หนู เอามา เออมันต้องแบบนี้สิเว้ย ไม้ส่งท้ายตัวคูณอุ้ยคูณสามเลยเหรอ สวยดิแต่มันจะกล้าจ่ายหรือเปล่าคูณสามเก้าหมุนน้ำชม เอ้ยไม่ใช่เก้าหมุนดิผมบวกผิดสิบหมุนครับ อุ้ยสวยดอกแรกจ่ายก็สบายใจเค โอ้โหเคไม่หลงไม่เปลี่ยนเป็นเคด้วย ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บว่าวไปท่านผู้ชมตอนนี้หวังให้มันไล่ได้รอบหมุนเพิ่มก็พอโอ้โหแล้วทำไมมันว่าวอย่างนี้เนี่ยตัวคูณมันเยอะไปเปล่า เลยไม่ยอมจ่ายครับ เฮ้ย ตั้งหกตัว scatter หกตัวทำไมจ่ายแค่นี้อ่ะเพื่อน โอ้น่าเกลียดมากท่านผู้ชม เอาเคเข้าเอาคิวแถวแรกมา เอาคิวแถวแรกมา เต็ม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 คูณเจ็ดลั่นไปหนึ่งร้อยไหลอีก ไม่ไหลท่านผู้ชม ที่แน่ก็ยังเออมันยังมีให้อยู่อะ ดีกว่าจ่ายบาทสองบาทอะ โอเค ขาดทุนสามร้อยกว่าท่านผู้ชม เอาไงดีวะอยากซัดต่อว่ะ ขอได้ไหม bet สิบซื้อรอบหนึ่งไป สตาร์ทสองพันแล้วกันอย่างน้อยก็กำไรท่านผู้ชมไปสี่ตัวครับ ขอแบบแน่นๆเท่าไหร่เนี่ย กี่หมุนเนี่ยสิบสองหมุนคูณสอง เอาแล้ว พอลุ้นนะท่านผู้ชมแบบนี้ตัวคูณแค่สองก็พอแล้วไม่ต้องมากไปกว่านี้ เคจ่ายสวย เจแล้วสามมาไม่ลงนะท่านผู้ชมแล้วก็ใครที่ดูนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปนี้ขอ หนึ่งพัน ไลค์เดี๋ยวคลิปหน้าผมจัดกิจกรรมให้เลยท่านผู้ชมแล้วก็ใครที่กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเดี๋ยวผมลงคลิปหน้าก็จะ นั่นแหละจะได้เห็นท่านผู้ชม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยเก็บตัวคูณไปนั่นแหละเพื่อนสิบแถวแรกมาเอแถวสองโอ้โหสิบไปลงแถวสองคุณผู้ชมได้รอบหมุนเพิ่มครับคูณเจ็ดกับเก้าหมุนแล้วจังหวะนี้ยังไงกิเลนมันจะเหลี่ยมใส่เราหรือเปล่าว้าวไปไม่เป็นไรท่านผู้ชมยังเหลืออีกแปดหมุนให้ลุ้นต่อครับแล้วก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสิบแถวสามมันไม่ลงคูณเจ็ดกับอีกหกหมุนยังไงไอ้ชายเอ้ย มึงไม่จ่ายจริงดิเออเอาแต่รอบหมุนมาให้กูตัวจ่ายไม่มีเลยท่านผู้ชม ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เออเจริญเจริญเจริญพรเคใจ คูณเก้า เจ๊งแน่เลยว่ะ ดูมันทำดิ สิบ คิวแถวสองไม่มีท่านผู้ชม อุ้ยสวยได้อยู่ร้อยเจ็ดสิบเคแถวสองมา อุ้ยเอาเคแถวสองก่อนเอาเคมาคูณสิบห้าแล้วเนี่ย เออนั่นแหละเต็ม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 สี่ร้อยห้าสิบทีเนี่ยกูไม่ขาดทุนเยอะ ได้อยู่ไม่ไม่น่าขาดทุนแล้วไม่ขาดทุนแล้วท่านผู้ชมโอเค ซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบไม่ขาดทุนครับเกือบตาย เจ็ดร้อยสี่สิบแปด กูเกือบตายแล้วเอาได้รอบหมุนมาเพิ่มอีกมันไม่ยอมให้ผมไปว่ะ เอาอีกแล้วเหรอเอารอบหมุนมาก็ช่วยจ่ายด้วยนะเพื่อนนะ โอ้ว้าวท่านผู้ชม ยาวๆ กำไรห้าสิบบาทก็ให้กูเนาะ ซัดต่อยสักไม้นี่ อุ้ยห้าตัวท่านผู้ชม หาสัญญาไม้นี้ถ้ากำไรแน่นๆจะหนีแล้ว เท่าไหร่เด็กเก้าหมุนคูณสอง ปึ๊บ ขอเบิ่มเบิ่มเลยเอาแบบได้หนีเลยนะเพื่อนนะ สวยดอกแรกจ่ายก็สบายใจแล้วได้รอบหมุนเพิ่มด้วยท่านผู้ชมแล้วเจจะลงต่อหรือเปล่าไม่ลงแต่ได้เก็บตัวคูณครับแล้วคูณ ห้าเจ กับสิบแถวสองยังไงอุ้ยลงมาทั้งคู่แม่เจ้าสั่งได้เหมือนก๋วยเตี๋ยวเหมือนเจพรเอหน้าปากซอยเลยท่านผู้ชม เอ้ยยายลงสะดุ้งไปแล้วให้เจพรสะดุ้งบ้างท่านผู้ชมอุ้ยอุ้ยจ่ายปะโอ้โหสามีวายไม่จ่ายครับ คูณเจ็ดกับอีกเก้าหมุนยังไง มึงจะลงเปล่า ไม่ลงกองแตกนะ โอ้ไม่ยอมจ่ายเลยท่านผู้ชม เฮ้ย ไหลหน่อย เออเอา เอ คู่ เค คู่โชว์เข้าไปที ไม่ตรงสักตัว <laughs> ว่ากูดูมักมึงเนี่ยเนาะ กี่เล่นเลย ปึ๊บเออเอาเคคู่โชว์เข้าไปทีหนึ่งวัยรุ่น นั่นไม่ เอาอย่างน้อยก็ยังมีจ่ายท่านผู้ชม พอซื้อได้อีกสักไม้มั่งดูทรงแล้ว โอ้ว้าวหมุนสุดท้ายครับให้เราหมุนกูเมอีกซะละ อ่าเรียบร้อยโอ้ เจริญพร อีกสักไม้ละกันสัญญาไม้นี้หนี ไม่ไม่มีไม้อื่นแล้วอย่างน้อยก็กำไรครับดีกว่ากำหมัดท่านผู้ชมแล้วตัวคูณไม่มีอีกแล้ว ตัวคูณไม่มีแปลว่าจะไหลใช่ไหม เอาแบบเต็มเต็มหน้านะ ว้าวไปดอกแรกท่านผู้ชมสิบสามหมุนคูณหนึ่ง ดอกสองก็ยังว่าวอยู่ครับดอกสามยังไง โอ้ไม่จ่ายเลยว่ะทำไมมีแต่ลายเหลี่ยมๆวะ เออจ่ายสักทีกำลังจะโมโหแล้ว ถ้ามึงจ่ายกูสองบาทก็เกินไปนะ ซื้อตั้ง เจ็ดร้อยห้าสิบ จ่ายสองบาท อ้าวเขาเพิ่มมาให้เป็นสิบเอ็ดบาทท่านผู้ชม สุดยอด เอาเอาว่ะเอาแล้วมาแล้วมาแล้วเก้าสิบโอเคไหลดิ เจคู่สิบคู่ไม่ลงท่านผู้ชมได้มาเก้าสิบรวมกันเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งครับแล้วก็คูณสี่ ยังไงโอเคยังมีจ่ายต่อปุ๊บได้มาสิบสองรอบหมุนมาเพิ่มด้วยท่านผู้ชม แต่ผมว่าเปิดนี้ไม่น่าได้กำไรนะ น่าจะขาดทุนว่ะ สิบเปลี่ยนเป็นสิบนะขอร้อง อีกนิดนึง เออเอาดูเอาสิบแล้วสามมา เออเอาไหลดิไหลดิเออมึงมีแรงแค่นี้แล้วผักกาดแถวแรก โอ้ไม่ลงท่านผู้ชม อีกสองหมุนสุดท้ายครับ หมุนสุดท้าย จ่ายป่ะจ่ายจ่ายจ่ายกบนั่นแหละร้อยสามสอง ไหลต่ออีกเออเอาสิบแถวแรกมา สิบมา ไม่ลงท่านผู้ชม โอ้ ไป โอเคกำไรดีกว่ากำหมัดแล้วก็เดี๋ยวทำการปัดเศษที่เหลือโดยใช้เบ็ดสามสิบแล้วกันท่านผู้ชมโทโบเอาออกนะ ไปถ้ามันฟุกจ่ายมาสักนิดสักหน่อยก็ยังดีครับแต่ไม่จ่ายก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชม โอ้สองตัว ฟึบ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 ไม่จ่ายเลยโอเคก็สำหรับใครดูนี้ชอบอกชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความบันเทิงไม่นำให้เล่นตามท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมกำไรเท่าเดียวดีแล้วไป บ๊ายบายครับ